ปัจจุบันมีเกษตรกรอยู่ไม่น้อยนะครับที่เป็นหนี้เป็นสินกับสถาบันการเงินแล้วก็ใช้ที่ดินไปค้ำประกันเอาไว้ครับทีนี้พอเจอกับต้นทุนการผลิตที่มันเพิ่มสูงขึ้นไม่สอดคล้องกับราคาที่ขายได้ก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงที่จะถูกยึดที่นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังได้เห็นภาพความพยายามในการที่จะแก้ปัญหานี้จนทำให้เกษตรกรบางรายพ้นจากภาวะดังกล่าวได้แล้วอย่างเช่นกรณีนี้ครับ
นาข้าวเนื้อที่สองไร่ถูกปรับเปลี่ยนเป็นไร่นาสวนผสมที่ให้ผลผลิตตลอดปี นี่คือที่ดินมรดกที่ไพบูลย์ยาสิทธิชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เคยนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันกู้เงินสหกรณ์มาทำนาและส่งลูกเรียนหนังสือ ก่อนจะประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำไม่มีเงินใช้หนี้จนกลายเป็นหนี้เสีย แต่โชคดีที่เขาขอขึ้นทะเบียนหนี้เกษตรกรกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จึงได้รับการช่วยเหลือชำระหนี้แทน ก่อนทำสัญญาเช่าซื้อที่ดินคืนโดยไม่มีดอกเบี้ยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเพิ่งได้รับโอนโฉนดที่ดินคืนเมื่อเดือนก่อน
มีคนมาถามซื้อโอ้โหไม่ผมไม่ขายหรอกเนาะ ผมให้ลูกให้หลานสืบไป ไม่ขายกว่าจะได้ใช้หนี้มาโอ้ต่อสู้มายาวนาน แปดเก้าปี เป็นบทเรียนของเราที่มันผิดพลาดไปเนาะ เราคาดหวังว่าเราจะส่งได้ กับส่งไม่ได้อะ <laughs> หมายนั้นมัน มันก็แย่
แต่สำหรับชาวนาวัย เจ็ดสิบสาม ปีในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่คนนี้เขากำลังขอขึ้นทะเบียนหนี้กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูหลังนำที่ดินปลูกบ้านเนื้อที่สองงานเป็นหลักทรัพย์กู้เงินจากสหกรณ์ แต่ราคาข้าวตกต่ำซ้ำซากทำให้ขาดส่งค่างวดจนกลายเป็นหนี้เสียและเสี่ยงสูญเสียที่ดินในปีที่เกิดวิกฤตโรคระบาดและต้นทุนการทำนาสูงขึ้นหลายเท่าตัว
โอ้ก็เจ็ดสิบกว่าปีละ มันตั้งแต่ปอกเกิดมาก็อยู่ในเนี้ยกัน อยู่มาตรงเนี้ย
กังวลไหมกลัวว่ามันจะหลุด
กลัวเหมือนกันกะ ทุกวันอ่ะ โอ้โหจะไปอยู่ไหน
จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ขึ้นทะเบียนหนี้กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายได้รับการชำระหนี้แทนแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย แม้ส่วนใหญ่จะสามารถชำระหนี้ได้ตามแผนแต่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบยังผิดนัดชำระหนี้ เจ้าหน้าที่จึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ล่าสุดกำลังจับตากลุ่มชาวสวนลำไยที่กำลังประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ
โซนอำเภอสารภีสันป่าตองอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีพื้นที่ในการปลูกลำไยซึ่งก็ เมื่อวันสองวันผมได้ลงพื้นที่ไป พบกลุ่มเกษตรกรนะครับก็ก็ราคาลำไยนะวันนี้ก็ถือว่าราคาเนี่ย ถือว่าตกต่ำมากนะครับตกต่ำมากก็อยู่ที่ เอ เอ ก็อยู่ที่สิบสามบาทอะไรประมาณนี้นะฮะก็ก็ก็ทำให้ ได้รับผลกระทบ มีมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นมาอีก
นอกจากภารกิจแก้ปัญหาหนี้ในระบบแก่เกษตรกรแล้ว ล่าสุดสำนักงานกองทุนฟื้นฟูยังมีโครงการปรับโครงสร้างหนี้สี่สถาบันการเงินของรัฐตามมติครม. ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่มีลูกหนี้ขอร่วมโครงการกว่า สองพันหกร้อย ราย เป็นเงินต้นกว่า หกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน